Tuk Tuk Thailand โดย cover พี่แนทอธิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Miss Universe Thailand 2015 ค่ะ สาเหตุที่ปรางฟ้าเลือก cover เป็นพี่แนทเพราะว่าพี่แนทกับปรางฟ้ารับประเด็นต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็เข้ามาหาฝันในกรุงเทพเหมือนกัน
เราเป็นคนที่ชื่นชมปรางฟ้ามากเลยนะ เพราะปรางฟ้าเป็นคนที่มีความมุนะมาหามากกับการเรื่องของการประกวดนางงาม Beauty Queen
แล้วรอดูค่ะ ว่าอีชุดแค่นี้แหละจะขึ้นไปคว้า500,000บนเวที
อืม
และปรางฟ้าก็เชื่อค่ะว่า TPN จะเป็นก้าวแรกสู่การไปอยู่ดวงดาวของปรางฟ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พี่ TPN เรื่องหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมีคอนเทนต์พาดวงดาวกลับสู่ท้องฟ้า ใช่ทุกคนวันนี้ปรางฟ้าอยู่ที่ไหน อ่ะเดวิวก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนปรางฟ้าอยู่ที่พาหุรัตน์ค่ะ Oh my god วันปรางฟ้าอยู่ที่พาหุรัตน์นะคะกรุงเทพมหานคร วันนี้เราจะมี challenge คอนเทนต์ในการที่จะส่งดวงดาวกลับคืนสู่ท้องฟ้า อ่ะเลิศเลิศมาก
เออ อะไรเนี่ย
พี่ฟ้าแต่งกระโปรงมาทำไม
แม่หลอดก็กระโปรงอย่ามาหาแกงกูอะไร
นี่
เอา
ดู
ก็การโทน
<laughs>
คนเดียวกันเขาเรียกว่ามินิมอล
ได้อยู่
หลักก็คือตั๊กแตนโซดาเหรอ
ใช่ เมื่อวานฉันเดินตรงถนนแล้วฉันก็ฟังเพลงตั๊กแตนชลดา
ในบทเพลง
ถนนค้นฝัน
เออ
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่พาหุรัตน์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสำเพ็ง สภาพตอนนี้ก็คือกรุงเทพกลับมาคือคืนนะ
จริงอะทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตปกติแล้วเว้ยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
เพราะว่าคือจริงอยู่บ้านก็ติดได้นะไม่เกี่ยวแล้วหรอกว่าถ้าจะอยู่บ้านไม่ได้แปลว่ามันจะ
ใช่
save ตัวเองขนาด
แล้ววันนี้มึงติดเหรอ อ๋อ ตอนเอาบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะ ว่าเราตรวจ ATK กันมาแล้วนะคะ คือฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เดิน คือเดินสำเพ็งล่าสุดคือตอนเด็กแล้วพ่อแม่ฉันเป็นอะไรไม่รู้นะรู้ไหม พ่อแม่ฉันคือแบบว่ากรุงเทพอะเข้ามากรุงเทพทุกครั้งต้องเดินสำเพ็งก่อนกลับปราจีน แล้วก็ไม่รู้ไหมว่าต้องสำเพ็ง
ไม่เอาไม่พูดปลาจีนดูฟ้าเราดู local
อันนี้เธอกำลังดูถูก จังหวัดตัวเองเหรอ
เด็กกรุงเทพไม่ต้องแคร์
เป้าหมายอีปางฟ้าอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคือปางฟ้าอันนี้ขอชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคือปางฟ้าเป็นคนที่อนุรักษ์ผ้าไทยมาก ใช่ไม่ว่าจะเป็นผ้าดิบผ้าอะไรต่างๆเป้าหมายเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากในการแบบว่าไปเก็บ ผ้าดิบจาก body ที่เสียชีวิตอะไรต่างๆ ทุกคน ดูอีปางฟ้าเขาฝากไอ้กูถือนะ อันเนี้ยคือของมันนะแต่มันไม่มีที่วางกูเลยต้องมาใส่เป็นหมวกมันใช่เรื่องไหมคะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาที่สำเพ็งแล้วบอกยังไม่ครบเลยเนาะกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราขาดอะไรอยู่คะในการประกอบเป็นร่างชุด Miss Universe
เราขาด สี แล้วก็อะไรนะ ถุงน่อง
แล้วตรงนี้คืออยู่โซนไหนของสำเพ็งคะ
ตรงนี้คือนี่คือเดินไปก็จะสำเพ็งแล้วเราอยู่กันที่คลองโออาคือสถานที่ที่ลุงตู่นะคะ
หลอดสร้างล่าสุดเนี่ยนะ
ก็ที่เขาภูมิใจนำเสนอไงที่บอกว่าเป็นคลองที่สวยที่สุดในกรุงเทพอ่ะ
นายจริงหรอ อยากจะเห็นจังเลยคลองที่สวยที่สุดกรุงเทพ
คลองที่สวยที่สุดในกรุงเทพที่สลิ่มภูมิใจมาก
เนี่ยนะ
ในราคา
วิน้ำใสเห็นตัวปลามาก มึง ประชดอีดอ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราพาปาใหม่มาดูถุงน่องนะคะงานถุงน่องนะคะ เป็นถุงน่องดำยาวนะคะเพราะว่าคุณแนทนะคะก็จะเป็นแบบว่าถุงน่องยาวขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นกางเกงแต่ว่าตอนนี้เราหากางเกงไม่ได้เพราะมันเป็นกางเกงถุงน่องที่มันติดกันปาใหม่ก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะตัดเอานะคะเป็นแบบว่าเป็นแบ่งครึ่งส่วนงาน
จะรอด
DIY สุด ค่ะคลิปนี้นะคะฝากถึงชาวต่างชาติทุกคนนะคะ Hello welcome have room have condom have KY good day can do everything for ass for pussy suck your dick lick your ball lick your ass fuck long way good job bo job hand job pussy job ass job fuck my mouth come my ass fuck my mouth come my face fuck my ass come my face look at my eye thank you welcome มั่ว
วันนี้นะไม่ได้ผัวไม่กลับบ้าน
คนมันน่ารักมากเลยอะดูสิ เดินมาเดินมาฉันบอกแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นให้ปอใหม่นะคะ คนเมื่อกี้ค่ะ จะเอาไปประกวด คนพี่รู้จักดูนางงามไหมคะ Miss Universe ดูไหมคะ นี่เพื่อนหนูจะไปประกวด แต่เป็นแบบว่าเหมือนคนที่ชอบไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาแบบเป็นแรงบันดาลใจก็เลยเอาชุดไปทำ
ตั้งแต่รุ่นปุ๋ยรุ่นอะไรรุ่น
โอ๊ ย
น่าคิดว่าเพื่อนด้วยคุณป้าเป็นแฟนตัวยงเลยนะคะเนี่ยโอ้ยเราเจอคุณป้าที่
รู้จักแนทไหมคะ
Tuk Tuk Thailand
นี่ไงเพื่อนหนูก็แต่ง Tuk Tuk Thailand
พวกที่เป็นนางงามเก่าๆป้ารู้จักหมด
โอ้ยคุณแม่เป็นแฟนกระเทยมากเลยนะ
ชอบป้าชอบ เคยชอบแล้วพูดจานะพูดจาเพราะแล้วพูดจาฉะฉานด้วยนะแล้วทำอะไรจะได้สวยกว่าผู้หญิงอีกนะ
ค่ะ นี่คุณแม่เขาขอแล้วนะว่าเธอต้องได้นะ
ซื้อไปทำ อุ้ยสาธุค่ะสาธุ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ของที่เราได้มาอุ้ยขนรักแร้ ของที่เราแบบเตรียมตัวจะไปทำเป็นชุดของคุณแนทนะคะ Tuk Tuk Thailand นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปประกอบชุดกันค่ะในวันถัดไป เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันวันหน้าค่ะ
ทุกคนคะนี่คือ 10 โมง ประมาณ 10:40 นะคะ ก็คือว่ายังทำงานยังไม่ได้หยุดเลย เพราะว่า deadline วันนี้นะคะ
นี่นะคะเป็นชุดตุ๊กๆนะคะโดยที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากเสื่อ ซึ่งแสดงถึงความเป็นจังหวัดปราจีนบุรีเพราะว่าเราก็เน้นของเครื่องจักสานใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะให้ประมาณ
ค่ะ
80% เป็นเครื่องจักสานทั้งหมด ค่ะตอนนี้นะคะปรางฟ้ากำลังจะเริ่มของทำเริ่มตัวชุดอยู่ค่ะ
แต่คุณปรางฟ้าดูลุกลี้ลุกลนนะคะ เคยทำมาก่อนไหมคะ
ปรางฟ้าเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำชุดมาบ้างแล้วและส่วน บางอย่างเราก็จะ มีประสบการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์ใหม่ด้วยค่ะ
แต่ปรางฟ้ารู้ใช่ไหมว่าประสบการณ์ถ้ามันน้อยเกินไปสำหรับเวทีนี้เป้าหมายก็อาจจะตกลงไป จากเวทีนี้ได้เสมอ
ปรางฟ้าทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะแล้วก็ไม่ทำให้ คณะกรรมการผิดหวังแน่นอนค่ะ
จะรอดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปรางฟ้าธีระกิจสีทอง วันนี้ปรางฟ้าเลือกสวมใส่ชุด Tuk Tuk Thailand โดย cover พี่แนทอธิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Miss Universe Thailand 2015 ค่ะ อธิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Tuk Tuk Thailand สาเหตุที่ปรางฟ้าเลือก cover เป็นพี่แนทเพราะว่าพี่แนทกับปรางฟ้าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็เข้ามาหาฝันในกรุงเทพเหมือนกัน และที่สำคัญปรางฟ้ามีความสวย มีความมั่นใจ และก็มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความใฝ่ฝันของปรางฟ้าแบบพี่แนทค่ะ และความใฝ่ฝันของปรางฟ้าก็คือ การยืนอยู่บนเวทีของ TPN ค่ะ และทำไมเวที TPN ถึงต้องเลือกปรางฟ้า เพราะว่าปรางฟ้ามีความสวยอย่างที่บอก มีความมั่นใจ แต่ไม่มั่นหน้านะคะ และปรางฟ้าก็เชื่อค่ะว่า TPN จะเป็นก้าวแรกสู่การไปอยู่ดวงดาวของปรางฟ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ที่ TPN เรื่องหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ